คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรง ฟุตบอลยูโรนัดที่ 2 ในกลุ่ม B นะครับทีมชาติสเปนเจอกับทีมชาติอิตาลีครับสเปนประเดิมเกมแรกด้วยการถล่มโครเอเชียมา 3-0 นะครับหลุยส์เดลาฟวนเต้ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนทัพเลยครับเพราะว่าเล่นดีทั้งนั้นเลยนะครับประตูอูไนซีมอนแบ็คขวาคาบาคาวก็ยิงได้คู่เซนเตอร์เลอนองมองกับนาโชเล่นดีครับทางซ้ายกูคูเรย่าตรงกลางฟาเบียนลุยส์เปดรีแล้วก็โรดี้เหมือนเดิมนะครับแนวรุกก็ลามินยามาลนิโกวิลเลียมส์กองหน้าอัลบาโรโมราต้านะครับโดยมีพวกอย่างแฟรานตอเลสดานี่โอโมมิเกลยาซาบาลเป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่อิตาลีแชมป์เก่าประเดิมนัดแรกด้วยการเบียดชนะแอลเบเนียมา 2-1 นะครับลูชาโนสปาเลติก็ไม่น่าเปลี่ยนทัพเหมือนกันนะครับดอนนารุม่าเป็นประตูเกมรับอาจจะมีทางขวาดาเมียนได้เบียดนะครับเซนเตอร์เนี่ยบาสโตนีคาฟาฟิโอรีกับดีมาโกตรงกลางบาเลล่าทำประตูได้เล่นกับจอร์จินโยนะครับแนวรุกก็ลอเรนโซเปรเยกินีเฟเดริโกเคียซ่าเจ้าแฟตเตซี่ทางขวาหน้าเป้าเป็นจาลูก้าสกามาก้านะครับถ้านับในยูโรเนี่ยหนที่แล้วก็เจอกันในรอบรองชนะเลิศเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับปรากฏว่า 120 นาทีเสมอ 1-1 ก่อนที่อิตาลีจะชนะในการดวลจุดโทษเข้าชิงและไปคว้าแชมป์นะครับส่วนหนล่าสุดจริงๆคือปีที่แล้วเจอกันในเนชั่นลีกปรากฏว่าสเปนชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมสเปนเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆแม่ดูจากฟอร์มนัดแรกเข้าตาจริงๆนะครับสเปนแล้วผู้เล่นขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยทดแทนกันได้ด้วยนะครับเปรดี้เนี่ยคุมเกมแดนกลางดีมากนะครับแนวรุกทั้งลามินยามาลนิโกวิลเลียมแข็งแรงและปราดเปรียวครับดูแล้วเนี่ยอิตาลีอาจจะเหนียวแน่นแต่ว่าผู้เล่นหลายคนแม่อาจจะโรยเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้บทกันแล้ว 90 นาทีสเปนหลากหลายกว่าเข้าใจในเกมมากกว่านะครับวัดใจสเปนครับจะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเข้ารอบเลยครับให้เชียร์สเปนเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย